ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มเอาเปิดมาเลยรถถังเลย โหดมากเลย มันมีการร่วมมือกันระหว่างพี่น้องมา เฮ้ยเห็นแล้วแกนี่เลยนะพี่
ใช่ใช่
ทำไมทำไมหน้าจอมันรูๆอย่างนี้วะมันมันเดินมันเดินแล้วกล้องมันไม่จับ กล้องไม่จับอ่ะพี่เป็นเหมือนกันปะหรือเป็นแค่คนเดียวอะ
รอน
กล้องไม่จับใช่ไหม
ใช่
อ๋อว่าระบบเกมเฮงซวยอีกแล้ว ไหนพี่อยู่ไหนวะกระโดดดิ
เนี่ยกระโดดอยู่
นี่วะอ๋อโอเค
ใช่ใช่
นี่ เฮ้ยเราเป็นปัญหาอีหลักปะเนี่ยทำไมเสื้อมันอย่างงี้วะ เฮ้ยตอนแรกๆนึกว่าจะเป็นเกมแบบแนวสงครามเลยเว้ยไม่นึกว่าจะเป็นเกม War of Tank อย่างนี้ เหนือความคาดหมายนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ ไหนแกมาหรือยังเจ้าพีไล
รถมาแล้วเฮ้ยแมดแม็กนี่หว่า
เฮ้ยแบทแม็ก เฮ้ยไม่ไปดูเลย
เหลือสองวัน
ใครยิงวะ
คือวันพุธแล้วกันนะ
หลบเลี่ยงหลบเลี่ยง หลบทัดไอ้น้อง ตากูบ้าง
ซากอะไรเนี่ยซากไดโนเสาร์
นะฮะ
อะไรคือโรเจอร์หนักโลเวอร์หนัก
โรเจอร์ทำครัว อาสงตามต้อนโรเจอร์
เขาก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาแล้ว
เออ เดี๋ยวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอ้าวเฮ้ยมันออกเกม เฮ้ยน่าเกลียดที่หายเลย พอมันจะแพ้มันออกเกมเลยพี่อุ้ยน่าเกลียดมาก มึงทุเรศว่ะ โอ้ทรงไม้แนวนี้ ขี้แพ้แน่นอนนะฮะ loser เราจะ loser หนึ่งลำแล้วครับท่านทำไงดีกับ loser คนนั้น โอ้ย อะ ใครฆ่าเนี่ย เอาโดน Tank Hunter ฆ่าตายวัด อะไรคือ Tank Hunter ก่อนเอาพีแกเป็นคนเก็บฉันงั้นเหรอ ผู้ร้ายมาก เอ้ย
ปิ้ว
ไม่ตาย แต่หัวใจจะวายละ อันเจพีที่นั่งข้างหนูเขาจอบปืนเล็งสนุนน้ำแฉะ <laughs> น่ากลัวว่ะ เอ่อเป็นอยู่ไหนวะคนที่เหลืออยู่ไหน เฮ้ยได้ยินเสียงยิงอ่ะแต่ว่าไม่เห็นตัวที่ไหนวะ แกอยู่ไหนแกพีร้าย
พี่ร้าย
แกอยู่นั่นกันเหรอพีไรส์
เบคอนอยู่ ยิงกับเบคอนอยู่
วิยิงไกลๆแล้วมันยิงไม่ค่อยโดนเลย
ยิงไม่ออกไม่นะ
ยิงเป็นพาวพาว Power Rangers
เอาเอาเบคอนเอาเบคอน
นี่แกจะพีร้าย
นี่นี่อยู่นี่ขับอยู่
เมื่อกี้แกเก็บฉันรอดไปแล้ว ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
จอจอตูดแกอยู่
เฮ้ยข้างหลังเห็นไหมน่ะ
อะไรอะไร ยิงไม่มีปืนยิงอ่ะปืนพังแล้ว
ลงมาดีเพื่อนก็กด กดกระโดดลงมายิงมันเลย
เฮ้ยอันนี้ได้
กระสุนอ้าวออกเกมอีกแล้ว มันไม่แต่ออกเกมเหรอเราอ่ะเอ้ยพี่ ตรงนี้ต้องต้องไปรับแกให้ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เออแล้วก็เราก็ไปอย่างเงี้ยแหละ เห็นว่าบายไปพี่ไรไปอยู่ข้างล่างสองรำ
เลย
เออยิงมันในนั่นเลย เฮ้ยมันไม่มีดีใช่ไหมเฮ้ยพี่ข้างบน เฮ้ยมาเป็นมาเป็นฮอลเลย อุ้ยทั้งฮอทั้ง
เกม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 มันมันไล่ล่าสุด
ไล่ฉากไล่ไล่หนังเนี่ย ฉากวอร์มแทงเฮ้ยล้อล้อไปหมดแล้วล้อไปหมดแล้วไอ้ชิบหายละ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เขี่ยไปเขี่ยไป ตายตายคู่ป่ะ เออมีชุดมันมีชุดสูทด้วยเหรอวะเออมันมีเครื่องบินร้ายด้วยแบบว้าว อะไรวะ อย่าเข้าไปใกล้นะอันตรายนะ ข้างหลังข้างหลังตัวนึง พี่ข้างหลัง เห็นไหมน่ะ
เบคอน
สังหารเบคอนยุทธการสังหารเบคอน ป๊อปป๊อปป๊อปโอ้ยล้อเบี้ยวล้อเบี้ยว ได้ละขับไปไม่ไหวแล้วเพื่อน ตรงนี้ไม่ลำนึงเห็นไหมไปขอขึ้นด้วยแล้วกันเฮ้ยออกออกประตูไม่ได้ออกได้ออกแล้วไปไปด้วยกันไปได้ไกล ครับ ไปไปขับไปดิ
เฮ้ยหลังหลังหลัง ดื้อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่โดนรถถังนาย
เรียบร้อย
เฮ้ยข้างบน อือสอยสอยเอ้ยขับขับไปเลยขับไปเลยเดี๋ยวเรายิงให้เพื่อนเดี๋ยวเรา cover ให้
ได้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 
เปรียบดังพี่เป็นแค่โคนมาไงเล่าเออ อ้าวพืช ขับไปขับไปขับไป ไปไป จัดการข้างหน้าไปเดี๋ยวเราจัดการข้างหลังให้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพยายามจิตเจียข้างหลังไว้
อ่า
มันขับเรือโอ้ยไม่นะมันไปพีโดนเอ็กซ์โปลดนะ เนี่ยพอไปจะตายมันออกเกมคืออะไรวะขี้คราด มันกลัวเราเก็บคิวได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ่า
ปิ้ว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  อ้าว ตายเลย ตาย สามนัดอันตรายน้อง
บอสไฟอยู่ดีดาร์กโซแล้วบอสไฟ
ชักโซนเลยเหรอโอ้ยอู้
อืม
เรื่องนี้ดีดีวะ เฮ้ยเหลือครึ่งตัว ประโจซาโตรุ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฟื้นมาแล้ว
เขามาเขามาแบบกดโจซาโตรุเลยอะพี่เฮ้ยพี่ตอนนี้รถแวนอยู่ไหนอะเพื่อนตอนนี้เราได้แบบรถแบบรถรถแวนแล้วอะ <laughs> รถแวนขับหนีอย่างเดียว เฮ้ยได้รถรถแวนมา รถแวนมา โอ้อะ เครื่องบินเนี่ยเครื่องบินเลยอะ ใช่ไหมเครื่องบินเลยนะเว้ย เฮ้ยพีอ๋อเขามีเลือกรถฟรีได้อยู่พีกดตรง กดตรงมุมขวาล่างเห็นป่ะ
อืมอืม
เออเขาเลือกฟรีได้ด้วยว่ะเจ๋งดีว่ะ
ยานร้ายอยู่ไหนวะ ยานร้าย
ไหนเลือกไหนเลือกยานมาเราเลือกชุดเกราะมา วอร์ปแทง ไอ้ที่มันไอ้นี่นี่หว่าไอ้ of Tomorrow อะที่มันใช้ชุดเกราะต่อสู้กับเอเลี่ยนนะพี่ เออเคยดูว่า จีเอกมันย้อนเวลาได้เรื่อยๆอะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โมบิสูตกันดั้ม ยิงเป็นเลเซอร์เลยว่ะ เขายิงเป็นเลเซอร์เขายิงเป็น beam อะ <laughs> You kill yourself <laughs> พี่พี่ kill yourself เป็นออร่าเลย
มาแล้ว เครื่องบินยากยาก
เกลียดมาก เฮ้ยเครื่องบินใครอ่ะ
เครื่องบินฉันเองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อีกคนหนึ่งมันมีอีกคนหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
โอ้ยเครื่องบินใคร
อ๋ออ๋อ ว้า
เออกว่าจะเก็บได้สักตัวมันคนลำบากว่ะ เฮ้ยตาวาน เฮ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยวอร์แชง เฮ้ยแต่หอแค่ตายภูเขารีฟาวคืออะไรวะ เบิด ปิ้ว เปา อ๋อปืนอีกลำหนึ่งมันพังมาแล้วนี่หว่า เอาไหมอ่ะ อยู่อนาคตคนเดียวเหรอเพื่อน เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ สู้ไปเรื่อยๆเลย เออ ปรับเรียบร้อยปิดที่ ปิดตำนานน้องรัก ไปมี healing mode ด้วยนะว่ะ อ๋อไร แบบ headlight mode อ๋อไม่ใช่ healing mode ไม่ได้ว่า healing mode healing mode ขี้โกงเกินไอ้พี่ชอบอ่ะบริสุทธิ์อันนี้โหดมาก เฮ้ย โอลาเล่มิกิเนอาเตโม
สี่โมง
อ่ะ อ้าวยูคิวยูเตอีกแล้ว
ไงไงชุดเกราะเอา
เฮ้ยพี่ดูข้างล่างดิเรามีหุ่นยนต์เต้าวานอยู่ จะมีกันพรา เฮ้ย โกโจซาโตรุกลายเป็นโกโจซาโตรุแล้วพี่ พี่มาดูดิ พี่เหรอวะ ตอนนี้ตัวขาดแล้วอะตัวขาดครึ่งไปแล้วอะ ต่อไปอันนี้ดีกว่า อะตาย <laughs> ชอบอ่ะ ไม่ถูกใจแบบนี้อย่างแรงเลยว่ะพี่
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้